ไม่
ร้อยล้าน
ถอดสิบห้าออกใส่เส้นละร้อย
ใช่เหรอ
เอาสิบห้าล้านออก
แต่ที่ผมได้ยินมันไม่ใช่นี่มันเป็นร้อย
เสียนุ
บอร์ดครับบอร์ด
บอร์ดนุ
บอร์ดนุฮะ บอร์ดนุ
ไม่ใช่บอสใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับ
เอออาบอส
ดำนี่ก็จะทำให้บอดอยู่แล้วเนี่ย
ไม่เอาไม้ค้ำเลยเลยครับ
ไม่ครับ
ไม้นำทางไหมเอาไม้นำทางหน่อยนะ
เอาถุงทองมาเอาถุงทองมาเอาถุงทอง
เอาถุงทองนำหน้า โอ้
ระวังรถ
รถเหยียบแล้วไม่ไงอันนี้
แล้วเมื่อคืนก็มา
กับยางหามอไซค์
เมื่อคืน
ใช่
เห็นบอกว่าประมูลมาต้องร้อยล้านขึ้น
มอไซค์
มันขึ้นหน้าขึ้นตา จากสิบมายี่สิบ ยี่สิบมาร้อยล้านโอ้ยข้ามทีแบบ โอ้โห เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
วินาทีไอ้ ที่ ไม่เข้าพวกกับเขานะครับ
โอ้ยผมผมไม่ผมเข้าไม่ได้ครับ ไม่กล้าเข้า
ฮะ
อาย
อ๋อ
ใช่ไหมฮะ
ใส่ใส่เสื้อ
เสื้อตัวนี้ทีแรกผมดูมันใหม่
ทำยังไงเวลามันจะถึงแปดนาทีมันเพิ่งได้หนึ่งนาทีเนี่ยเอาไอ้ชัยว่าวไปว่าวไปจะ
โอ้สี่ห้าเดือนเหรอ
แต่มากกอกแรก
โอ้แปลว่าเป็นคนเป็นคนเก่า เก่าหรือเก่าฮะ
ก็เริ่มสิเก่า
สามคลิปแล้วน้องเป็น
โอ้ยไม่คนนึงนะ
พี่ชิดขอรูปปกคู่กันหน่อย
โอ้ยเอาไม่เอาไม้ไหมครับเอาไม้นำทางกันไหมฮะ บอดกับบอดเจอกัน
เอามานำทางก่อนนะ
บอดโอ้ยนำทางไม่ได้ผมไม่มีไม้ครับ
เสือกโอ้เสือกได้
โอ้เสื้อบ่ครับ
โอ้นี่
นี่ไงเสื้ออยู่นี่
นี่เสือกเอามันมา
เอามามาไปไปน้ำทางน้ำทาง
เอามา
ไปไปน้ำทางเจ้าน้ำทาง
ไปสิมัดให้
เจ้านะ
เจ้าหูความหมายบ่นี่
โอ้โอ้
คอยสิมัดให้เจ้าสอง
สิบห้าล้านคุณจะดึงแฮง
เออ
บ่แมน
ไป
เจ้าว่าลอยล้านแล้วไหนว่าลอยล้านแล้ว
จะขาดนี่
คอยสิมัดให้
ว่าว่าเขาตาบอดเขากับผูกกัน
บ่ได้ว่าตาบอด เอาคุณเจ้าสองคนนี่คอยบอกเอิญว่าบอดนูบ่คอยเอิญบอดดีๆเพิ่นเจ้าบ่เอาแม่
เจ้าเจ้าบอกว่าอันเอาไม้บ่มาสั่นว่าคอยก็เอาเสือกมามัดเจ้า
คอยเอาไม้ตีทาง
มันสื่อถึงคนตาบอดนั่นแหละ
เออ
บ่แม่นเอาเอาไม้ตีทางเขาเอิญไม้ตีทาง มึงเจ้าเดินไปเดินไปโอ้ย
โอ๊ย
เห็นบ่ล่ะ
มันแม่นอยู่ป่ะ
เออเขาเลยก็เล่าไหม
เอฟซีบอกว่าเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกัน
แมวเข้าครับ
เมื่อคืน
เห็นเสือคือ
เมื่อคืนคุยกันอย่างดีเอาไปเอามาคนหนึ่งเดินเข้าโรงแรมเฉยเลย หนีเลยอ่ะ หนีก่อนเพื่อนเลย
ชวนเขาไปแทง
ตอนแรกเขาอาจจะไปแทงสนุก
เฮ้ย
เออลืมค่าเลย
ว่าจะไปแก้มืออยู่ได้คิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวชวนลูกไปแก้มือดีกว่าว่า
เออ
คิดไม่ทัน
ไม่เป็นไรใช่ไหม
แก้มือยัง
แทงสนุกอะไรอย่างงี้ไม่เป็นไรใช่ไหม
เซียนวางเซียนวางแต่ไม่ให้เซียนแก้ ขยันวางแต่ไม่ขยันแก้
สายแก่อยู่
เหรอโอ้ถ้าสายแก้กับสายวางไปด้วยกันได้
ได้
อันนี้สายอะไร
สายสายทุกวัน
เชื่อครับเชื่อ
อันนั้นเที่ยงธรรม
โอ้เที่ยงธรรมโอ้นะ
บ่าวนุยิ้มตลอดเลยอะ
เมื่อคืนได้ยินข่าวว่าอะไรมาคือซัดเรียบเลยไหมฮะที่อยู่ข้างหน้า
โอ้ยสุดยอดครับผม
นะเห็นคนบอกอุ้ยมาปุ๊บหันไปหมดอีกแล้ว หน้าคนอื่นไม่หมดแต่หน้าเนี้ยหมด
อย่าอย่าเบอไง
อย่าเผลอใช่ไหม
พวกคุณมัวแต่ลงคลิปอ่ะคลิปซัดอิ่มถ่ายคลิปทีหลัง
มันไปอีก
เจ้าเหือเองนอนเอากินมาพนังเล่นโทรศัพท์อยู่
เออคอยกับนู่นเนี่ยมันซัดเอาซัดเอา
ซัดเอา
พอใจพันง่ายหนากันมา
หมดแล้ว ดีนะที่แยกโต๊ะดีนะ
อ้าวบ่จิตสิไปไสมันยังบ่ได้ได้ฮอดแปดนาทีมาแต่ได้สามนาทีเออสวัสดีค่ะ อย่าคือหลายอย่าคือหลาย มันได้ได้ฮอดแปดนาทีได้ดีนั่น
นู่นอีกคนนะครับเมื่อคืนก็ไปป่วนอยู่ศาลากลางนะเสื้อสีฟ้า
เออ
ไปป่วนอยู่กันอยู่ศาลากลางเมื่อคืนนะครับ โอ้ย ไปแบบไม่อำลาละกันเลยบอกไปปุ๊บบอกไปแล้วนะไปเลยนะครับลุงจิม เมื่อคืนพากันนั่งไลฟ์สดอยู่ศาลากลางครับ
แม่บ้านบอกหอมน่ารักมากเลยอ่ะวันนี้นะ
ไปตัวสารกลาง
ผมมีเรื่องจะคุยตังค์ซื้อเดี๋ยวคุยกันอีโนตรงนั้น จนวินาทีโทรมาทำอะไรกัน โอ้ไม่มีงานครับมานอนไม่หลับนะครับกำลังจะย่อยอาหารก็เลยพากันมานั่งเล่นโอเคนะครับ เอฟ ซี ก็เป็นบรรยากาศนะครับ
ตั้งแต่เพิ่นเริ่มเป็นเสียนี่โอ้ยดูดีหลายเนาะบ่ชิดเนาะโอ้ย
เพลิดเพลินนะครับ
ตั้งแต่หัวจดเท้าดูดีบ่พี่น้อง เอฟ ซี
เสียกาขาครับเรื่อง
เพิ่นเริ่มเป็นเสียแล้วราศีเพิ่นจับระบาด
เสียกาขาดครับผม
โอ้ย เดี๋ยวเอาบรรยากาศรอบๆศาลนะคะพี่น้อง เอฟ ซี อันนี้น้องทัพภูนะคะ อันนี้พี่สมรค่ะสวัสดีค่ะ ต่างคนต่างฝากกันแล้วเนาะวันนี้พี่สมรฝากด้วยนะคะกอ ชาแนลนะคะ อันนี้พี่สมรเอ้ยเดี๋ยว พี่สมรกินข้าวเช้ายัง ว่าอ๋อก็จะบอกว่าถือข้าวมาอยู่ อ๋ออ๋อจ้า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  เอฟ ซี ลุงป้าใจดีนะคะอ่ายูทูบเบอร์มาอยู่ที่นี่ไม่ค่อยขัดสนละค่ะ จะได้อะไรทานอร่อยอร่อย
พอเรานอนกระท่อมไหม
นอนแต่กระท่อมนอนแต่หลังคาปูจากแฝก
ใช่ ไม่เคยได้นอนดีแต่นี้สักที
หมายเลขอะไร
สวัสดีค่ะตาชานสวัสดีค่ะทานข้าวเช้ายังคะตา
สวัสดีค่ะตา
ยังครับสวัสดีครับ
เอ้ายังบอก
ยังเดี๋ยวยังไม่หิวครับยังไม่หิว
อ๋อ
ครับยังไม่หิว
จะบอกว่าอันถือข้าวมาอยู่ เดี๋ยวพอเปิดเดี๋ยวรอพี่จันหอมมาแล้วกินด้วยกันเด้อ
ครับครับครับ
เออเดี๋ยวพี่จันหอมกำลังจะออก เห็นบอกนอนตื่นสาย พี่น้อง เอฟ ซี ดูตานี่อย่างหล่อ โอ้ยเนาะ
หล่อทุกวันหล่อ
เออ
หนูก็สวยเหมือนกัน
อุ้ยขอบคุณค่ะพุ่นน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 ่ะโอ้ยตาเพิ่นก็ย่องเป็นเด้อพี่น้อง
เก่งก็สวยจริงๆเนาะ
เพิ่นย่องเล่นๆเฮาน่ะว่าเล่าอีหลีพ่อใหญ่ซ่านเล่าหล่ออีหลีเด้นี่นะ <laughs> อ่า
อะไรพ่อตา
โอเค
ไวโซโล
โอเค